คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาเจอกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยนะคะรวมสามนอยงวดประจำวันที่สามสิบเดือนเมษามาฝากนะคะเพื่อนๆเลขสามตัวเน้นๆนะคะก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบเก้ากันก่อนเนาะ รอบพิเศษนะคะออกเจ็ด หกศูนย์นะคะเพื่อนๆรอบปกติเก้าหนึ่งหกนะคะ วี ไอ พี ห้าศูนย์สี่นะคะเพื่อนๆอันนี้เสียดายมากเลยนะคะต้องให้ที่เจ็ดแปดศูนย์เนาะเสียดายนะคะออกเจ็ด หกศูนย์นะคะเพื่อนๆหลุดเนาะชุดสามตัวเราหลุดอีกแล้วนะคะ ยังไงเราก็ไปตามกันต่อของวันที่สามสิบนะคะ วันสุดท้ายของเดือนเมษาเนาะเพื่อนๆคะ ต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ศูนย์สามหกนะคะ ศูนย์เก้าสี่ค่ะ หนึ่งสามแปดนะคะ สามเก้าเจ็ด สี่สามเจ็ดนะคะ สี่เก้าเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดเก้าศูนย์ และตัวสุดท้ายนะคะเก้าเก้าหนึ่งค่ะเพื่อนๆถ้าชอบนะคะก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะชอบก็ตามได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยเนาะกลับสามประตูกับหกประตูได้เลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่ชอบเลขสามตัวที่ต้องเจาะให้เนาะเพื่อนๆก็ สามารถนำเลขในตารางนะคะในตารางฮานอยสูตรหนึ่งมาจับชุดเลขสามตัวเองได้นะคะเพื่อนๆหวยออกวันศุกร์ นะคะเพื่อนๆหวยออกวันศุกร์นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเลขในตารางเนาะ ส่วนท่านไหนที่ชอบนะคะตัวนี้ก็ตามได้เลยเนาะต้องให้สิบชุดนะคะเลือกตัวที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆคะต้องเน้นย้ำไว้ตลอดนะคะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆชอบเนาะเลือกเล่นสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อย่างชอบสูตรในตารางก็นำเลขในในตารางนะคะ ไปเสี่ยงโชค แต่ถ้าชอบสูตรวัดดวงก็เจาะสูตรวัดดวงเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเล่นทั้งหมดนะคะ ไม่คุ้มทุนค่ะเพื่อนๆ เลขจะเยอะจนเกินไปเนาะ ยังไงนะคะ ต้อมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย